เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไผ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องที่ผมแต่งในแอปนี้นะครับ แอปชื่อว่า Read อะไรนะครับ ก็อย่าลืมไปตามอ่านกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องที่ผมแต่งเอง ก็คือเรื่องที่ชื่อว่าสเตเลียผู้แปลกแยกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นนิยายแนวแฟนตาซีนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนางฟ้าปีศาจพวกนั้น ก็สามารถไปตามอ่านกันได้นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 24 ตอน นอกจากนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็ยังมีนิยายเรื่องอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามหรือว่ารอชมผลงานผมด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากรู้ว่าผลงานผมอยู่ที่ไหน ก็พิมพ์มาตรงนี้เลยครับ ไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ไปว่าไผ่นะครับ พอพิมพ์คำว่าไผ่แล้วให้กดไปที่นามปากกานะครับแล้วเจอเรื่องที่ผมแต่งนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมแต่งจะมีนามปากกาก็คือแค่ไผ่เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรต่อท้าย แต่บางเรื่องก็มีแค่ไผ่ก็คือเรื่องที่ผมเป็นคนแต่งก็คือเรื่องพวกนี้นะครับ ร่างกายที่แนบกันสายสัมพันธ์ที่ถักทอ สายใยรักจากน้องเล็ก ในร่มเงาสเตเลียผู้แปลกแยกออโรราแสงเหนือผู้คอยส่องทาง แสงดาวของน้องสาวชีวิตวัยเรียนของเพื่อนทั้งสามนะครับ ก็จริงก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ก็ตามนี้เลย ก็อย่าลืมไปตามอ่านกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็คลิปต่อๆไปก็จะมีการที่ผมจะมานั่งอ่านนิยายให้ฟังด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ